ก็จะเป็นตะไคร้เนาะค่ะพริกสดเด้อจ้า แล้วก็เห็ดฟางด้วยนะจ้าแม่จ๋าสิใส่เห็ดฟางน้ำเนาะค่ะ ชะอมค่ะหรือว่าผักขาบ้านแม่จ๋าอันนี้เป็นแกงเหมือนถ้าสิให้บอกง่ายๆก็สิแกงเหมือนแบบ สิบ่แม่นแบบบ้านเฮาแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวแม่จ๋าก็สิคนค่ะหอม คนเลยค่ะ คนเลยจ้าเนาะค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเราเนาะค่ะอุปกรณ์ของแม่จ๋ากะสิมีอันนี้เป็นน้ำยานางเด้อค่ะอันนี้แม่จ๋าทำปั่นเนาะค่ะเนาะปั่นเอาเองเด้อค่ะซื้อเป็นแหนงหน่อไม้เนาะค่ะแล้วก็สิมีหน่อไม้เป็นชิ้นน้ำเด้อนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ตรงเป๊ะจังซี่เนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็สิมีข้าวเบื่อมีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าบ่ใส่เด้อค่ะเห็นบ่แม่จ๋าใส่ตะไคร้ใส่หยังเนาะจ้า ตอนนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้พ้อกันกับแม่จ๋าอีกแล้วค่ะมื้อนี้แม่จ๋าสิพาเฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ ง่ายๆแต่ว่าแซ่บหลายเนาะกันเลยค่ะ เฮ็ดเองเด้อค่ะปั่นเองเนาะค่ะบ่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าซื้อใบยะนางมาเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าพอน้ำเดือดเนาะค่ะแม่จ๋าก็สิปรุงใส่ปลาร้าใส่ผงมากหน่อยก็ใส่หน่อยมากหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะแซ่บแล้วจ้าตอนนี้หอมแห้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิใส่ผักใบแมงลักแล้วก็ใบชะอมลงไปเนาะค่ะแล้วก็เห็ดฟางน้ำเด้อแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวแม่จ๋าก็สิคนค่ะหอม คนเลยค่ะ คนเลยจ้า นี่แม่จ๋าเอาหน่อไม้ลงไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็จะปรุงนะคะหน่อไม้ก็สิบ่นานเนาะค่ะเพราะว่าหน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่สุกมาแล้วเนาะค่ะ แม่จ๋าก็แค่นี้นะคะแม่จ๋าก็สิใส่เห็ดฟางลงไปเลยจ้านี่เนาะค่ะ ใส่เห็ดอยากให้มันออกรสเผ็ดจักหน่อยเนาะ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะปลายทัพพีเนาะค่ะ เริ่มแล้วแม่จ๋าสิเอาหน่อไม้ลงเนาะค่ะแม่จ๋าใส่ตะไคร้ลงไปแล้วเนาะค่ะตั้งน้ำยานางนะแม่จ๋าก็ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็จะใส่พริกนะคะใส่พริกประมาณนี้เนาะค่ะ ว้าวพี่น้องเอ้ย แม่จ๋า ตรงเป๊ะจังซี่เนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็สิมีข้าวเบื่อมีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าบ่ใส่เด้อค่ะเห็นบ่แม่จ๋าใส่ตะไคร้ใส่หยังเนาะจ้า ตอนนี้แม่จ๋าฟิตไว้เนาะค่ะ ตอนนี้นึกอยากเห็นบ่หน่อน้อยๆจังซี่เนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้ก็นี่ค่ะหน่อไม้ของแม่จ๋าพี่น้องบ่แม่นหน่อไม้สดเด้อค่ะเป็นหน่อไม้ถุงมึงแหน่พี่สาวแม่จ๋าเพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะ อันนี้ใส่ถุงมาเนาะค่ะอันนี้เป็นหน่อไม้เหมือนเหมือนกับว่าแม่จ๋าฟิตไว้เนาะค่ะ ตอนนี้นึกอยากเห็นบ่หน่อน้อยๆจังซี่เนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้ก็เฮ็ดเองเด้อค่ะปั่นเองเนาะค่ะบ่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าซื้อใบยะนางมาเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าพอน้ำเดือดเนาะค่ะแม่จ๋าก็สิปรุงใส่ปลาร้าใส่ผงอยากให้มันออกรสเผ็ดจักหน่อยเนาะ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะปลายทัพพีเนาะค่ะ เริ่มแล้วแม่จ๋าสิเอาหน่อไม้ลงเนาะค่ะ ตรงเป๊ะจังซี่เนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็สิมีข้าวเบื่อมีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าบ่ใส่เด้อค่ะเห็นบ่แม่จ๋าใส่ตะไคร้ใส่หยังเนาะจ้า ตอนนี้แม่จ๋าฟิตไปเนาะค่ะ ตอนนี้นึกอยากเห็นบ่หน่อน้อยๆจังซี่เนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้ก็มักหน่อยก็ใส่หน่อยมักหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะแซ่บแล้วจ้า ตอนนี้หอมแห้งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋าก็สิใส่ผักใบแมงลักแล้วก็ใบชะอมลงไปเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดฟางน้ำเด้อ ใบย่านางมาแล้วแม่จ๋าก็มาปั่นนะจ้า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ปั่นออกมาแม่จ๋าสิใส่น้ำประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ของแม่จ๋าสิบ่หลายเนาะ รอให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยเนาะถือว่าอุ่นเนาะค่ะ อุ่นแล้วก็สิ ปรุงเครื่องเด้อจ้า เป็นแหนงหน่อไม้เนาะค่ะ แล้วก็สิมีหน่อไม้เป็นชิ้นน้ำเด้อนี่เห็นบ่พี่น้อง อันนั้นเองเนาะค่ะ ใบแมงลักเนาะค่ะ หรือว่าผักอีตูเนาะค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าก็สิแกงแบบนี้เนาะค่ะ เป็นใส่เห็ดใส่หยังไปเนาะค่ะบ่ได้ใส่ข้าวเบือเด้อค่ะ พี่น้องฟางลงไปเลยเนาะค่ะ เอาไว้เห็ดฟางสุกแล้วเราก็จะใส่ผักจ้า พร้อมแล้วค่ะแม่จ๋าผู้ใดมักเผ็ดเนาะค่ะแม่จ๋าก็สิใส่พริกเม็ดลงไปให้แค่นี้ล่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ของแม่จ๋าพี่น้องบ่แม่นหน่อไม้สดเด้อค่ะ เป็นหน่อไม้ถุงมึงแหน่พี่สาวแม่จ๋าเพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะ อันนี้ใส่ถุงมาเนาะค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้เหมือนเหมือนกับว่า พร้อมกินแล้วพี่น้องไปจ้า อันนี้เป็นแกงเหมือนถ้าสิให้บอกง่ายๆก็สิแกงเหมือนแบบ สิบ่แม่นแบบบ้านเฮาตรงเป๊ะจังซี่เนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็สิมีข้าวเบือมีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าบ่ใส่เด้อค่ะ เห็นบ่แม่จ๋าใส่ตะไคร้ใส่หยังเนาะจ้า ตอนนี้นัวเนาะค่ะ แซ่บแล้วเด้อนั่นพี่น้อง ตอนนี้หอมแล้วเด้อจ้า เพราะว่าแม่จ๋าใส่ปลาร้าแล้วก็ผงนัวลงไปแล้วนะคะ แล้วแต่มักเด้อค่ะ มักหน่อยก็ใส่หน่อยมักหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะแซ่บแล้วจ้า ตอนนี้หอมแห้งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋าก็สิใส่ผักใบแมงลักแล้วก็ใบชะอมลงไปเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดฟางน้ำเด้อ อันนั้นเองเนาะค่ะ ใบแมงลักเนาะค่ะ หรือว่าผักอีตูเนาะค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าก็สิแกงแบบนี้เนาะค่ะ เป็นใส่เห็ดใส่หยังไปเนาะค่ะบ่ได้ใส่ข้าวเบือเด้อค่ะ พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้พ้อกันกับแม่จ๋าอีกแล้วค่ะมื้อนี้แม่จ๋าสิพาเฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ ง่ายๆแต่ว่าแซ่บหลายเนาะรอให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยเนาะถือว่าอุ่นเนาะค่ะ อุ่นแล้วก็สิ ปรุงเครื่องเด้อจ้าแม่จ๋าฟิตไปเนาะค่ะ ตอนนี้นึกอยากเห็นบ่หน่อน้อยๆจังซี่เนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้อยากให้มันออกรสเผ็ดจักหน่อยเนาะ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะปลายทัพพีเนาะค่ะ เริ่มแล้วแม่จ๋าสิเอาหน่อไม้ลงเนาะค่ะ เป็นแหนงหน่อไม้เนาะค่ะ แล้วก็สิมีหน่อไม้เป็นชิ้นน้ำเด้อนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ตรงเป๊ะจังซี่เนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็สิมีข้าวเบือมีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าบ่ใส่เด้อค่ะ เห็นบ่แม่จ๋าใส่ตะไคร้ใส่หยังเนาะจ้า ตอนนี้นัวเนาะค่ะ แซ่บแล้วเด้อนั่นพี่น้อง ตอนนี้หอมแล้วเด้อจ้า เพราะว่าแม่จ๋าใส่ปลาร้าแล้วก็ผงนัวลงไปแล้วนะคะ แล้วแต่มักเด้อค่ะจ้า เป็นหน่อเล็กๆเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นหน่อน้อยๆซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวพอเฮาไปโดนน้ำไปยังเพิ่นก็สิฟูขึ้นเด้อค่ะ นี่จ้าเพิ่นใส่ถุงมาก็จะเป็นตะไคร้เนาะค่ะพริกสดเด้อจ้า แล้วก็เห็ดฟางด้วยนะจ้าแม่จ๋าสิใส่เห็ดฟางนำเนาะค่ะ ชะอมค่ะหรือว่าผักขาบ้านแม่จ๋าเป็นแหนงหน่อไม้เนาะค่ะ แล้วก็สิมีหน่อไม้เป็นชิ้นนำเด้อนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ น้ำยานางข้นๆเนาะค่ะ น้ำยานางก็ ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ น้ำยานางข้นๆเนาะค่ะ น้ำยานางก็ อันนี้เป็นแกงเหมือนถ้าสิให้บอกง่ายๆก็สิแกงเหมือนแบบ สิบ่แม่นแบบบ้านเฮากันเลยค่ะ จ้า <laughs> แม่จ๋าสิใส่ผักแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พร้อมแซ่บแล้วนะจ้าความหอมลงไปแล้วจ้านี่ เป็นจังไดใส่เบอะลงไปอยากให้มันออกรสเผ็ดจักหน่อยเนาะ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะปลายทัพพีเนาะค่ะ เริ่มแล้วแม่จ๋าสิเอาหน่อไม้ลงเนาะค่ะกันเลยค่ะ นี่แม่จ๋าเอาหน่อไม้ลงไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแล้วก็จะปรุงนะคะหน่อไม้ก็สิบ่นานเนาะค่ะเพราะว่าหน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่สุกมาแล้วเนาะค่ะ แม่จ๋าก็แค่นี้นะคะแม่จ๋าก็สิใส่เห็ดฟางลงไปเลยจ้า นี่เนาะค่ะ ใส่เห็ดมากหน่อยก็ใส่หน่อยมากหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะแซ่บแล้วจ้าตอนนี้หอมแห้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิใส่ผักใบแมงลักแล้วก็ใบชะอมลงไปเนาะค่ะแล้วก็เห็ดฟางน้ำเด้อ ตรงเป๊ะจังซี่เนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็สิมีข้าวเบื่อมีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าบ่ใส่เด้อค่ะเห็นบ่แม่จ๋าใส่ตะไคร้ใส่หยังเนาะจ้า ตอนนี้มันกันเลยค่ะ รอให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยเนาะถือว่าอุ่นเนาะค่ะอุ่นแล้วก็สิ ปรุงเครื่องเด้อจ้าแม่จ๋าฟิตไปเนาะค่ะ ตอนนี้นึกอยากเห็นบ่หน่อน้อยๆจังซี่เนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้ก็ใบย่านางมาแล้วแม่จ๋าก็มาปั่นนะจ้าก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ปั่นออกมาแม่จ๋าสิใส่น้ำประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่าหน่อไม้ของแม่จ๋าสิบ่หลายเนาะ ตรงเป๊ะจังซี่เนาะค่ะแต่บ้านเฮาก็สิมีข้าวเบื่อมีหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าบ่ใส่เด้อค่ะเห็นบ่แม่จ๋าใส่ตะไคร้ใส่หยังเนาะจ้า ตอนนี้มันเป็นแหนงหน่อไม้เนาะค่ะแล้วก็สิมีหน่อไม้เป็นชิ้นน้ำเด้อนี่เห็นบ่พี่น้อง ก็จะเป็นตะไคร้เนาะค่ะพริกสดเด้อจ้า แล้วก็เห็ดฟางด้วยนะจ้าแม่จ๋าสิใส่เห็ดฟางน้ำเนาะค่ะ ชะอมค่ะหรือว่าผักขาบ้านแม่จ๋ารอให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยเนาะถือว่าอุ่นเนาะค่ะอุ่นแล้วก็สิ ปรุงเครื่องเด้อจ้าเฮ็ดเองเด้อค่ะปั่นเองเนาะค่ะบ่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าซื้อใบยานางมาเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าพอน้ำเดือดเนาะค่ะแม่จ๋าก็สิปรุงใส่ปลาร้าใส่ผงนี่จ้าเป็นหน่อเล็กๆเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะเป็นหน่อน้อยๆซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวพอเฮาไปโดนน้ำไปยังเพิ่นก็สิฟูขึ้นเด้อค่ะนี่จ้าเพิ่นใส่ถุงมากันเลยค่ะ กินกันเลยค่ะ แบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวแม่จ๋าก็สิคนค่ะหอม คนเลยค่ะ คนเลยจ้า มากหน่อยก็ใส่หน่อยมากหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะแซ่บแล้วจ้าตอนนี้หอมแห้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิใส่ผักใบแมงลักแล้วก็ใบชะอมลงไปเนาะค่ะแล้วก็เห็ดฟางน้ำเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้พ้อกันกับแม่จ๋าอีกแล้วค่ะมื้อนี้แม่จ๋าสิพาเฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ ง่ายๆแต่ว่าแซ่บหลายเนาะฟางลงไปเลยเนาะค่ะเอาไว้เห็ดฟางสุกแล้วเราก็จะใส่ผักจ้า พร้อมแล้วค่ะแม่จ๋าผู้ใดมักเผ็ดเนาะค่ะแม่จ๋าก็สิใส่พริกเม็ดลงไปให้แค่นี้ละเนาะค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเราเนาะค่ะอุปกรณ์ของแม่จ๋ากะสิมี อันนี้เป็นน้ำยานางเด้อค่ะอันนี้แม่จ๋าทำ